สวัสดีครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้มาอยู่กันในเกม Cookie Run นะครับอ่าวันนี้เข้าสู่ Random Set นะครับ วันนี้วันจันทร์ที่อ่าวันจันทร์ที่ สิบแปด มีนาคมนะครับ ก็เหมือนเช่นเคยนะครับ ก็จะมาสุ่มเซตวิ่งกันเนาะสำหรับอ่า Random Set นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มเซตกันเลย โอเค หนึ่ง สอง สาม อ่ะ รอบนี้ได้คุกกี้รสมัทฉะนะครับ เป็นผัดแรกนะครับ ก็คือตัวนี้ แล้วก็ผัดที่สองเป็นอ่าช็อกโกบอลนะครับ เป็นผัดสอง แล้วก็เพชรที่สุ่มได้นะครับ ก็จะเป็นอ่าเหมียวอ่าเหมียว crumble cheese นะฮะ แล้วก็สมบัติสามชิ้นที่สุ่มได้ก็จะมีอ่าถังหูหรูเยลลี่หมีนะครับ แล้วก็อ่าโคมส่องท่องราตรี แล้วก็ชิ้นสุดท้ายเป็นอีเตอร์ชีสทองคำนะครับ สามชิ้นนี้นะที่สุ่มได้ อ่ะ พร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยครับโอ้พอสัปดาห์นี้สุ่มได้คุกกี้รสมัทฉะนี่ พอดีเป๊ะเลยนะ ก็คือไม่กี่วันที่ผ่านมาผมได้ลงคลิป Cookie Run Kingdom ไปครับ ที่ผมสุ่มหาคุกกี้รสมัทฉะครับ ในคลิปนั้นคือหมดไปหลายเพชรพอสมควรนะฮะ กว่าจะสุ่มได้ ก็เลยทำให้นึกถึงคลิปนั้นเลยครับ ที่ผมทำคลิปสุ่มหาคุกกี้รสมัทฉะครับ ใน Cookie Run Kingdom โอเค bonus time ครับ โอเค ถึงขวดเลือดพอดีแล้วครับ สามร้อยหกสิบเก้าล้านนะฮะ ผัดแรก โอเค ต่อไปผัดสอง โอ้ย เกือบ ดีนะที่ขึ้นได้เมื่อกี้ อืม นิดเดียวถึงขวดเลือดขวดใหญ่ เลื่อนหมดก่อนครับ อ่ะ แต่ก็ได้คะแนนไป ห้าร้อยสิบสาม ล้านนะครับ สำหรับเซตเซตนี้นะ ที่สุ่มได้ โอเค อ่ะ ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ กับ Random Set อ่า ประจำสัปดาห์นี้นะครับ ก็ขอขอบคุณ อ่า เพื่อนๆทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับ เดี๋ยวในวันพรุ่งนี้วันอังคารนะครับ พรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะลงคลิป อ่า ประชันกิลนะครับ จะเป็น arena อะไรนั้นนะครับ ก็ติดตามชมได้ในวันพรุ่งนี้เนาะนะครับ เดี๋ยวผมจะลงในวัน อ่า พรุ่งนี้นะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ